โอ้โหแรง1,200สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับคลิปนี้ครับขอสัก29ไลค์ครับ10แชร์และช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ก็มาคุณผู้ชมเรียกว่าว่างๆนะครับมากด ranking กันสักหน่อยนะครับไม่รู้ว่าทำอะไรดีเนาะโอ้โหเจอแล้วเว้ย แบบว่ามาเล่นแบบขำๆอ่ะรอเซิร์ฟเปิดพรุ่งนี้นะครับ ก็เรียกว่านี่ก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับจะเจอใครครับ ranking ID หลักก็นี่ ID หลักนะครับ คือไม่ได้เล่นมานานมากแล้ว ranking นะครับส่วนใหญ่จะเข้าไปที่ ID สปอนเซอร์ที่ส่งมาให้รีวิวมากกว่าครับ โอ้โห โอ้โหแรง1,200 ปูเป้คุณปูเป้ใจเย็นครับโอ้โหซาเน่ไม่ฟิตอีก ให้ตายเถอะเดี๋ยวขอปรับเมสซี่หน่อยนะ โอ้โห ต้อนรับกันอย่างนี้ครับแม่ ไปครับ ADS ก่อนนะครับเซสนาบี้ ไปเลยดีกว่าเฮ้ยโอ้โหลืมดูทีมฝั่งตรงข้าม บันไลนะครับ โอ้โหเจอแรง1,200ต้อนรับกันแบบนี้โอ้โหตึงแน่ โอ้โหผมว่าโดนว่ะ โดนว่ะ ขนาดแรงใกล้ๆกันเนี่ยยังตึงเลย นะครับโอ้โห งานเข้าอ่ะคุณผู้ชม ให้ตายเถอะมาเล่นครั้งแรกเจออย่างนี้เลยเหรอ ranking ช่วงดึกมาฮะตั้งใจก่อน ฟานไปขึ้นมาโอเคครับเดอะบอยมาดิครับเมสซี่ยังไงรู้ว่าโอ้โหลั่นไปแล้ว โอ้โหลั่นไปแล้วครับยังได้อยู่ตอเรสนิดนึงนิดนึงมานาบี้โอ้โห นก ไม่เป็นไรนะครับถือว่า ไม่กดดันแล้วกันนะครับแรง1,200อ่ะ ชิวๆไปนะครับมา โอ้โหปีเตอร์เช็คด้วยว่ะเหมือนกันเลยเว้ย เบียรินตัวแจกเนี่ยสวยครับเดอะบอย โรดี้ เวียร่ามาทีนึง เยี่ยมครับทำชิ่ง 1-2 ตอเลสหลุดแล้วอย่างนี้ เช็ค มาเว้ย เอาวะ ใจเย็นใจเย็นเกมของเราตอนนี้ต้นเกมเราครองได้ครับเอ้ย ล็อบสั้นว่ะ แบนล็อบสั้นตอเรสคู่รุมครับสุดยอดนี่ไง คู่หูในตำนานครับหน้าคู่ด้วยเฮ้ย โอเคแคมเบล มา เที่ยงคืนอย่างนี้ครับสวยครับ ใจเย็นใจเย็นกระชากดีครับ นี่นิดนึงนิดนึงสวยเดอะบอย โอ้โหแม็กคินพาวเออร์มันของจริงว่ะน่าจะเป็นกลางรับนะ มา มาดิครับดักทางแป๊บ เดอะบอยลงไปตำแหน่งก่อนลูก อุลลิตด้วยเหรอนี่น่าจะ full iconic เฮ้ยชิปหายละ สวยครับแม่ไปล็อกนะ มาครับสวนกลับครับไม่มีล็อกเราบนต่อบอลน่ะ สวย นิดนึง ได้อยู่ครับ โหตึงนะเนี่ยตึงนะเนี่ย ทำเป็นเล่น โอ้โหนี่มา โอ้โหติด แล้วสวยตอเรสยังไงเมสซี่ มาครับ โอเคได้อยู่เนต้า มาครับ ตึงว่ะตึงว่ะคาฟูคาฟู คาฟูยอด จักรยานอากาศเฉยตอเรส
Surprise, motherfucker.
มาฮะ ตึงว่ะคุณผู้ชมตึงจริงนะเนี่ย บุลลิตเนี่ยผมโคตรอยากได้เลยว่ะ มาดิครับรุมรุมบุลลิต สวยครับมาดินี่เคลียร์ก่อน โหมือไม้สั่นนะตอนนี้บอกเลยมือไม้สั่นนะครับเจอแรงค์1250กว่าเนี่ย ไม่ธรรมดาเฮ้ย โอ้โห มาฮะ นิดเดียวผมว่าเขาต้องส่ง มาสวนดิ สวนนี่ครับ ตอเรสตอเรสคุงตอเรสคุงตอเรสคุงหลุดดิครับอย่างนี้หลุดแล้วไม่ออกมาปีเตอร์เช็คก็จิ้มไปครับ 1-0 ครับ counter attack มาฮะเรากดข้ามอยู่แล้วนะครับเราสปิริตเล่นอย่างนี้ครับถึงจะมันครับเฮ้ยนำ1,200ว่ะ เอาเรื่องเฮ้ยไม่เอานะ อย่าเสียเร็วก็พอครับนั่นไง ไม่เอานะตอเรส นั่นไงรุมอย่าบอกนะครับ เนี่ยผมเป็นบ่อยมากนะครับ ใครเป็นเหมือนผมบ้างนำแล้วแบบคุมเกมไม่อยู่อ่ะเหมือนลนน่ะเหมือนลนน่ะเอาบอกตรงนะครับ เสมอโคตรไวอ่ะนำทำไมวะเนี่ย มาฮะ คาฟู 1-2 1-2ไปดิครับคาฟูคาฟูแล้วครอสมา โอ้ย ปีเตอร์เช็คเขาเอาเรื่องว่ะ ทำไมเราไม่เหนียวเหมือนเขาบ้างวะเมื่อกี้เนี่ยเช็ค มาดิครับหลอก1 step โอ้โหเปิดเบาไปว่ะ เรียบร้อย ได้ไหมไม่ได้อีก โอ้พักครึ่งไปครับเสมอแรง1,200ถือว่าโอเคโอ้โหโอกาสเรา6ครั้งนะครับ เขา1ครั้งแต่เราเข้ากรอบ2ลูกเอง น้อยมากยิงนกซะเยอะนะฮะ มาครับครึ่งหลังไม่พูดเยอะนะครับไปก่อนลูกสูตรครับลูกครอสครับลูกสูตรลูกนี้ โอ้โหเมานินี่ เก็บเต็มว่ะ โหโคตรชอบอะกุลิตอะบอกตรงอยากได้มากเลยนะมาเสริมทีมหลักครับ มาแคมเบล เฮ้ยโดนอีกปะเนี่ยโดนอีกปะเนี่ยโดนอีกปะเนี่ย นิดนึง สวยครับโรดี้ โรดี้ใจเย็น คือตอนนี้ไม่กล้าบุกกลางเลยนะเพราะว่าเขาเล่น 4-2-1-3 เอ้ย4อะไรนี่แหละหน้าคู่อะไม่กล้าบุกกลางเลยว่ะคือแบบกลางเขาแน่นมากเอาโดนอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กลางเขาโคตรแน่นนะครับผมต้องแบบไปเล่นปีกแล้ว ไม่ไหวนะครับอย่างนี้สวยแคมเบล เนต้า สวยครับจ่ายติดอีกแล้วสวยครับ ใจเย็นครับเราต้องบุกทางปีกนะ คือเข้ากลางเนี่ยโอ้โห มาดิครับพูดเยอะก็โดนดิครับพูดเยอะอย่างนี้ก็โดนดิรูมินิเก้ออกมาเรียบร้อย คือเห็นไหม แรงฟันสองอ่ะเขาแบบ ยังไงอ่ะใช้โอกาสไม่เปลืองอ่ะบอกตรงนะครับ คือคมมากอ่ะ โอ้โหหรือเราเล่นเกมรับแย่วะน่าจะเราเล่นเกมรับแย่นะ โอ้โห โอ้ ลูกสูตรไม่ติดสักทีเว้ย อย่าบอกโดนลูกสามนี่ จบเลยนะ สวยหลอกทั้งเขาหลอกทั้งเราฮะ คาฟู เข้ากลางอีกแล้วใจเย็นใจเย็น มานินี่สวยตอเรสตอเรสตอเรสยังไงเมสซี่ หักลบหนึ่งทีเฮ้ยจบมาว่ะจิ้มจิ้มแล้วเรียบโอ้เรียบร้อยครับ 2-2 เซสนาบลี ขอก่อน เสมอแล้วขอทำเกมก่อนโอ้โหเขาหยุดเกมเลยนะก็เราไม่ต้องเปลี่ยนครับเราผมไม่ใช่แบบสไตล์เปลี่ยนตัวนะครับคือแบบผมไม่ค่อยเปลี่ยนว่ะผมบอกตรงนะครับจัดไป เรียกว่าเล่นครั้งแรกนานครั้งครับผมจะมาเล่นแรงกิ้งนะฮะเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้าไปแล้ว เฮ้ยเปลี่ยนต๊อตติลงมาเหรอ มาฮะเอาคืนหน่อยเว้ยเปิดดิครับลูกสูตรลูกสูตรหลุดเอามาดิครับลูกสูตรอย่างนี้เมสซี่เมส เฮ้ย ตอเลส โอ้น่าเปลี่ยนลุมลงมาว่ะผมก็มีนะลูมินิเก้แต่แบบ ตอเลสเข้ามือกว่านะครับจัดไป73ว่ะมาดิครับ มาดิครับโอ้โห สวยโรดี้ มาครับเราต้องบุกด้านข้างนะครับ บุกตรงกลางเนี่ยไม่ไหวว่ะ สวยสวย แล้วโอ้โหปูโยนี่ถ้าปูโยมาช้านะ ไม่อยากจะนึกภาพครับ มาฮะได้ลุ้นต่อ77เลยครับ แล้วยังไงสวย โรดี้ยึกหน่อยนี่โอเค โอเค โอ้โหจ่ายยังเบาอ่ะเอ้ย ให้เดอะบอยหัวแดงแล้วคุณผู้ชม โอเคได้อย่างนี้ได้ไม่พลาดครับสวย ตั้งก่อนตั้งใหม่ก่อนครับ 8-2 ละ บุกครับเราต้องหวัง3แต้มฮะ เสมอถือเอาประสบการณ์ชนะคือกำไรครับแพ้คือเท่าทุนโอเคตอเรสพลิก นี่โอ้ปูโยหลายจังหวะเลยนะ ปูโยเขาคือแบบ จิ้มดีมากอะ อะไรครับเนี่ยโรดี้สวย เวร่าโอ้โหเดี๋ยว ใจเย็น โอ้โห เฮ้ย 8-9 ไม่เอานะ ไม่เอานะครับนาทีบาปไม่เอานะครับทด2นาทีไม่เอานะครับหลุดแล้ว
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหมัลดินี่เมื่อกี้ ใครเห็นบ้างเมื่อกี้ โอ้โหมันสกัดโดนแล้วเว้ยแต่แบบเนี้ยมันโดนไม่เต็มเท้า ลงโทษเลยแล้วผมก็ไม่กดออกมาด้วยนะเพราะว่าผมเชื่อใจพีเตอร์เช็ค แต่เช็คผมไม่เซฟเลยว่ะเกมนี้แล้วก็จบ สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆเกมนี้คือแบบว่า โอ้โหเสียดายมากนะครับดูดิเขาบุก3ครั้งอ่ะเป็น3ประตู เช็คไม่เซฟให้ผมเลยนะเกมนี้ อย่างว่าครับต้องยอมรับนะครับว่าเขาเก่งกว่าเขาคมกว่าแล้วก็เขาปิดเกมได้ไวกว่าครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเสียดายไหมผมก็เสียดายนะแต่ถามว่านี่คือเป็นประสบการณ์ครับการที่เราเจอแรงค์ สูงๆนะครับ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอเป็น 1,000 900 800 เนี่ยมากสุดก็ 1,100 แต่อยู่ดีๆนะครับไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่อยากอัดคลิปเล่นแรงกิ้ง 1,250 กว่ามั้งก็บอกตรงนะครับว่าประสบการณ์ที่ดีครับคือมันมากและผมต้องเก็บเอาไปทำเป็นการบ้านนะครับเรื่องของการจบสกอร์ คือถ้าเราจบสกอร์คมอะอย่างที่เห็นนะครับ คือสุดยอดมากแล้วคุณผู้ชมคนไหนครับที่อยากให้ผมเล่น ranking โชว์อีกหรือว่ามาลด rank นะครับมาเพิ่ม ranking ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่า แบบนี้ดีแล้วพี่หรือว่าเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนไปก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ทุกอย่างนะครับผมก็เป็นนั้นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ชอบครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ